สวัสดีครับสหายเพลงสมัครเล่นครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องสมัครเล่น YouTube Channel และก็ Facebook Fanpage ครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ มีเพลงมาเล่า มีเพลงมาแจม แล้วก็ cover ครับ ศิลปินต้นฉบับในวันนี้นะครับ เป็นนักร้องกลุ่ม อ่าซึ่งมีนักร้องนำเป็นผู้หญิงเป็นสาวนะครับ ชื่อวงว่า Cranberries ตอนนี้นี่ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำอ่าไม่ริมแม่น้ำริมคลองแสนแสบ ตรงท่าเรือวัดศรีบุญเรือง ผู้คนมีการจับจ่ายตลาด ผู้คนก็มากมายครับ ตรงนี้คือวัดศรีบุญเรือง เพลงที่จะแจมแล้ว cover ชื่อว่า Ode to Family นะครับของ Cranberries อ่าเสียงร้องนำจากผู้หญิงลองฟังกันดูว่าผมแจม จะสนุกสนานแค่ไหน ลองชมครับ Ode to Family ครับ The Cranberries
Understand the things I say. Don't turn away from me, 'cause I spent half my life out there. Do you like me? Do you like me? Standing there, do you notice? Do you know? Do you see me? Do you see me? Standing here, happiness. Wish that I was wrong and we didn't give a damn. 'Cause we were raised to see life as fun and take it if we can. My mother, my mother, she holy, 'cause I care. My father, my father, he like me,
ส จบไปแล้วครับ Ode to Family ของ Cranberries นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องทางของเรา YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแนะนำได้ครับ วันนี้ผมอยู่ตรงคลองแสนแสบวัดศรีบุญเรือง แล้วก็รอการเดินทางนิดหน่อยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามเรื่องราวของเรา คลิปต่อไปจะเป็นเพลงของใครที่ผมจะแจม ก็ติดตามกันต่อไปครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ